สวัสดีค่ะ CoachSimInter ค่ะ วันนี้CoachSimจะพาทุกคนมาทำคลิปแอนิเมชันสวยๆด้วยตัวเองด้วยมือเราด้วยมือถือนะคะ วันนี้เราก็ไปที่แอปกันเลยค่ะ แอปที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือแอป KineMaster นะคะ แตะเข้าไปค่ะ เมื่อแตะเข้าไปที่แอปแล้วนะคะ เราก็จะเห็นหน้าตาแอปเป็นอย่างนี้ เราก็แตะเข้าไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ แตะเข้าไปในขนาด 16:9 นะคะ ซึ่งสามารถอัพขึ้น YouTube ได้ 16:9 ก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ลำดับต่อไปเราก็จะไปที่ media ตรงนี้นะคะ media ค่ะ เพื่อที่จะไปนำคลิปเข้ามานะคะ เราก็จะใช้เป็นคลิป น้ำตกสวยๆนะคะ แตะเข้าไปค่ะ เครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเห็นนะคะว่าเราได้คลิป ที่สวยงามแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปที่ layer นี้นะคะ เพื่อที่จะนำคลิปเข้ามานำภาพเราเข้ามา แตะเข้าไปค่ะ นำภาพตัวเราเองเข้ามานะคะ นำภาพตัวเองเข้ามานะคะ เลือกก่อน เอาภาพไหนดี ภาพนี้นะคะ ภาพแล้วเราก็ทำการขยาย ขยายก็คือเราจะดึงตรงมุมนี้นะคะ เพื่อให้ภาพเราขยายขึ้น ย่อลงหรือขยายขึ้นนะคะ แล้วก็ เลื่อนมาไว้มุมหนึ่ง มุมใดมุมหนึ่งที่เราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็ลาก layer ตรงนี้นะคะ ให้ยาวเท่ากับวิดีโอ เสร็จแล้วแตะที่เครื่องหมายถูก ด้านบนนะคะ หลังจากนั้นเรามาดูการเคลื่อนไหวตอนเข้านะคะ คลิปแอนิเมชันจะต้องมีการเคลื่อนไหวตลอดนะคะ เราก็จะมาดูที่การเคลื่อนไหวตอนเข้านะคะ ตรงนี้ แตะเข้าไปค่ะ เราจะเคลื่อนไหวในลักษณะไหนนะคะ เอาโหมดสไลด์จากด้านซ้ายอย่างนี้ก็ได้นะคะ โดยการใช้ ขนาดอยู่ที่ 3 นะคะ ตรงนี้นะคะ การเลือกขนาดอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่เอาเร็วมาก เราก็เอา ช้าๆหน่อยก็ได้นะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วแตะที่เครื่องหมายถูกค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อน หัวอ่านไปนิดนึง แล้วแตะที่คำว่า layer นะคะ layer ตรงนี้ แตะเข้าไปค่ะ แล้วเราจะเขียนตัวอักษรก็แตะที่ตัว T จากนั้นเราก็ ทำการพิมพ์ตัวอักษรนะคะ อันนี้ครูติมก็จะสวัสดี สวัสดี นักเรียน ที่น่ารักนะคะ หรือใครจะเขียนว่า สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะคะ หรือจะเขียนว่าสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันอังคารก็ได้นะคะ เราก็ได้แล้วเนาะเราก็วางตรงนี้ เราก็ลาก layer ให้ยาวสุดเช่นเดียวกันนะคะ ลากไปค่ะ จากนั้น เราก็แตะที่ ฟอนต์นะคะ ต้องเปลี่ยนฟอนต์นะ เราทำคลิปภาษาไทยเราจะต้องเปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาไทยแตะขึ้นมา แล้วก็จะเห็นคำว่าภาษาไทย เราแตะเข้าไปค่ะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ภาษาไทยมีเยอะแยะเลยที่ทำการดาวน์โหลดไว้นะคะ แตะเข้าไปตัวใดตัวหนึ่งนะคะ สวัสดีได้แล้วนะคะ สวัสดีนักเรียนทุกท่าน เสร็จแล้วเราก็ สีนะคะ ใช้สีอะไร สีเหลืองเหมาะไหมไม่เหมาะ สีแดง ใช้สีแดงแต่ใช้ขอบ เติมด้วยขอบ สีดำ หรือขอบสีขาวนะคะ ก็พอได้อยู่เนาะ ทีนี้เรามาดูการเข้านะคะ แต่เครื่องหมายถูก เรามาดู ตอนการเคลื่อนไหวตอนเข้านะคะ เราก็ใช้การเคลื่อนไหวตอนเข้า ก็จะใช้คำว่า เพิ่มทีละตัวนะคะ ทีละตัวคำว่าทีละตัวอักษรนะคะ แต่เข้าไปค่ะ ตัวอักษรก็จะวิ่งไปขึ้นทีละตัวนะคะ เราก็เลื่อนให้ช้าๆหน่อยก็อยู่ที่ 3.5 ก็ได้นะคะ จากนั้นก็แตะที่เครื่องหมายถูก เรามาเพย์ดูนะคะ เพย์ปุ๊บตัวเราจะเข้ามาก่อน เสร็จแล้วตัวหนังสือก็จะโผล่ขึ้นมานะคะ นี่เราเรียกว่าการ์ตูนคลิปแอนิเมชันซึ่งทำได้ง่ายๆด้วยตัวเรานะคะ ถ้าเราจะใส่เสียงเพลง เราก็ไปเลือกตรงที่ Audio ตรงนี้นะคะ เราก็แตะเข้าไปค่ะ เสียงเพลง เลือกเพลงค่ะ เพลงอะไรที่เราทำการโหลดมาไว้นะคะ ก็เปิดฟังดู เอาเพลงที่เราชอบนะคะ ได้เพลงก็แตะเครื่องหมายถูกมาฟังดูค่ะ ได้แล้วเห็นไหมคะ เราก็ได้คลิปแอนิเมชันที่สวยๆ แล้วก็ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ เราก็ได้คลิปเราก็ขยับ ตัวหนังสือ เราอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวหนังสือก็ได้เนาะ อาจจะใช้เป็น2แถวนะคะ เปลี่ยนสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกท่านอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นข้อความที่ สวยงามนะคะ เดี๋ยว copy หน่อยนึง เขียนชื่อนะคะ ทุกครั้งในการทำคลิปอย่าลืมเขียนชื่อนะ เขียนชื่อนะคะ CoachSim โค้ชซิมอินเตอร์ ได้แล้วนะคะ เราก็ไว้ตรงนี้ เปลี่ยนสีไหม อยากเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนนะคะ ประมาณนี้ก็ได้ สีขาว แถบดำไม่เข้าค่า เอาสี สีอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการ แค่นี้เราก็ได้คลิปแอนิเมชันที่สวยงามแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ